สวัสดีนักเรียนที่เรียนในรายวิชาโครงงานทุกคนนะครับ ในคลิปนี้จะมาอธิบายวิธีการทำเอกสารบทที่ 5 สรุปผลการดำเนินงานนะครับ หรือบาง แบบฟอร์มก็จะเขียนว่าสรุป อภิปรายผลแล้วก็ข้อเสนอแนะนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับบริบทของแบบฟอร์ม ที่ทางวิไลหรือทางแผนก กำหนดนะครับ อย่างในเอกสารตัวนี้ก็จะเขียนบทที่ 5 ว่า สรุปผลการดำเนินงานนะครับ จะเป็นเอกสาร บทสุดท้ายที่จะเป็นบทสรุปของการดำเนินงานของเราที่ผ่านมา ว่า ในการทำชิ้นงานนั้น มันเป็นยังไง และผลการวิจัยที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงนะครับ จะมีหัวข้อสำคัญอยู่ประมาณ 3 หัวข้อหลักๆ นั่นก็คือ สรุปผลนะครับ อภิปรายผลนะครับ แล้วก็ข้อเสนอแนะ ซึ่ง ในแบบฟอร์มที่ครูกำหนดให้นะครับ มันจะมี ตัวอย่างนะครับ หรือเป็นเค้าโครง guideline ให้แล้วว่าในการสรุปผลนั้นจะต้องมีการใส่ข้อมูลในส่วนไหนลงไปบ้างนะครับ สังเกตที่ตัวหนังสือสีแดงนะครับ ตรงนั้นคือสิ่งที่เราต้อง ใส่ลงไปนะครับ ตามชื่อชิ้นงาน ตามบริบทชิ้นงานของเรานะครับ สรุปผลคือการเอาข้อมูลในเอกสารบทที่ 1 ถึงบทที่ 4 มาสรุปลงตรงนี้ เพื่อให้เห็นภาพอย่างชัดเจนที่สุดว่า งานที่เราทำมันมีภาพรวมเป็นยังไงนะครับงั้น ไม่ขออธิบายเยอะนะครับ มันจะเดินตามในส่วนของ ข้อมูลตรงนี้เลยนะครับเนี่ยที่ทำไว้ให้นะครับ เราก็มีหน้าที่อ่านแล้วก็ไปหาข้อมูลที่เป็นของเราในบทที่ 4 บทที่ 3 บทที่ 2 บทที่ 1 มาใส่แค่นั้นเอง นะครับ ถ้าใครแบบ อ่านแล้วงงๆก็อ่านหลายๆรอบนะครับ ถ้าทำครั้งเดียวแล้วมันไม่สบายใจก็ กลับมาอ่านหลายๆรอบเดี๋ยวเราจะเข้าใจเองว่าเราจะเอาข้อมูลตรงไหนมาเติมนะครับ บางวิทยาลัยบางแผนกจะไม่มีในส่วนของแบบฟอร์มที่มีข้อมูลสรุปแบบนี้ให้นะครับ ดังนั้น ทุกคนต้องไปหาเอง แต่อันนี้คือมีให้อยู่แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นดาบสองคมหรือเปล่านะ แต่ว่าส่วนหนึ่งก็คืออยากให้เราเข้าใจกระบวนการตั้งแต่ระดับปวช.ว่า อ๋อ ถ้าทำโครงงานแบบนี้เวลาเขาสรุปผลเนี่ยเขาจะมี เขาเรียกว่าการคิดคำอธิบายในการสรุปผลประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นหน้าที่ของเราเติมเอาเองนะครับ นะ ถ้าไม่เข้าใจในส่วนไหนก็คอมเมนต์ถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมาตอบคำถามตรงนี้นะครับ นั้นหัวข้อที่ 1 คือการสรุปผลสรุปในภาพรวมทั้งหมดว่าชิ้นงานมันเป็นยังไง แล้วก็ผลการวิจัยออกมาเป็นยังไงนะครับ ส่วนหัวข้อของการอภิปรายผลนั้น มันมีหลายทฤษฎีที่บอกว่าอภิปรายผลควรจะเป็นแบบนี้ควรจะเป็นแบบนั้นนะครับ ก็ยึดตามประสบการณ์ของครูก่อนนะครับ การอภิปรายผลก็คือการหยิบยกในส่วนของชิ้นงานที่เราทำเนี่ย มาดู มาคุยกัน มาจับประเด็นว่าสิ่งที่เราคาดหวัง นะครับ สิ่งที่เราเขียนไว้ในบทที่1นะครับ โดยเฉพาะที่มาและความสำคัญของโครงงานตรงนั้นเนี่ย แล้วก็ตรงเป้าหมายด้วยนะครับว่า เราเขียนไว้แบบนั้นเนี่ย แล้วผลที่เราทำออกมาเนี่ยมันเป็นไปตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้หรือเปล่านะครับ เราต้องมาอภิปรายนะครับ มันไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวในการที่จะอภิปรายนะครับ แต่ว่าครูมี pattern ให้ในเบื้องต้นว่า ควร จะมีการอภิปรายประมาณนี้นะครับ เวลาอภิปรายเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับผลการวิจัยนะครับ และก็จะเกี่ยวข้องกับการที่จะเอาไปเปรียบเทียบหรือ เอาไปอ้างอิงกับตัวงานวิจัยที่เราหามาในบทที่ 2 ด้วยนะครับ ว่างานวิจัยของคนนี้เป็นยังไงและของเราเป็นยังไงนะครับ หาจุดเด่นจุดด้อยออกมา ให้ชัดเจนนะครับ ถ้าพูดง่ายๆก็คือเป็นการเปรียบเทียบแล้วนะครับ ว่าสิ่งที่เราทำมันดีกว่าของเขายังไงนะครับ หรือ ในมุมมองอื่นๆก็ได้นะครับ ที่นอกเหนือจากที่ครูพูด แต่โดยภาพรวมก็อย่างที่บอกนะครับว่าเราจะต้อง อภิปรายออกมาให้ได้ว่า เป้าหมายที่เราตั้งไว้ในบทที่1นะครับเนี่ยเป้าหมายเนี่ย ตรงเนี้ยที่เราเขียนไว้อย่างสวยหรูว่า เวลาทำชิ้นงานเสร็จออกมาเนี่ยมันจะมีคนที่ดูชิ้นงานจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ คนที่ได้รับผลประโยชน์จากชิ้นงานก็จะมีมากขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ เขาได้รับแบบนั้นจริงไหมนะครับ ซึ่งเราก็จะต้องมาเอาข้อมูลของ ผลการประเมินเนี่ยนะครับ มาใช้ในการอภิปรายด้วยนะครับนะ ดังนั้น อ่านดีๆนะครับ มีข้อความ guideline ให้แล้ว นะครับ อ่านหลายๆรอบนะครับ แล้วก็จะเข้าใจเองว่าในการอภิปรายนั้นมันจะมี concept ประมาณนี้นะครับ จริงๆน่ะ มันอาจจะไม่ใช่แค่ basic ขนาดนี้นะครับ มันอาจจะ advance ขึ้นไปก็ได้นะครับ แต่ว่าในโครงงานระดับปวช นะครับ คือต้องการเน้นภาพรวมให้เราเข้าใจก่อนว่า มันเป็นยังไง แล้วค่อยไปต่อยอดในระดับปวสที่ การอภิปรายที่มัน advance ขึ้นนะครับ นี่คือหัวข้อที่ 5.2 ครับ อภิปรายผล และหัวข้อสุดท้ายครับ ข้อเสนอแนะ ข้อเสนอแนะเนี่ยมันจะมีอยู่2ส่วนด้วยกันก็คือข้อเสนอแนะในการนำไปใช้ แล้วก็ข้อเสนอแนะในการศึกษาค้นคว้าครั้งต่อไป ตรงนี้ ข้อมูลที่ได้มันจะได้จากข้อมูลจาก แบบประเมินความพึงพอใจและส่วนหนึ่งก็คือเป็นความผิดพลาดของเราในระหว่างที่เราทำงานนะครับ ขออธิบายหัวข้อตรงนี้ก่อนนะครับ หัวข้อข้อเสนอแนะในการนำไปใช้เนี่ยนะครับ มันจะเป็นในส่วนของ การบอกวิธีบอกข้อคิดบอกแนวทางบอกข้อเสนอแนะว่าถ้าจะเอางานวิจัยของเราไปใช้ ถ้าจะเอาตัวชิ้นงานของเราไปใช้เนี่ย เขาจะต้องมาอ่านตรงนี้ก่อนนะครับเขาจะต้องมาดูตรงนี้ก่อนว่าเนี่ย เวลาที่จะเอาชิ้นงานเราไปใช้เนี่ยมันจะต้องทำยังไง มันจะต้องเตรียมการใดก่อนถึงจะทำให้ชิ้นงานของเราเนี่ย ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพใน สถานการณ์จริงๆนะครับนั้นถ้าเรามีข้อเสนอแนะในการนำไปใช้ยังไงทั้งในแง่มุมของผลการวิจัยแล้วก็ในส่วนของการใช้งานตัวชิ้นงานเนี่ยก็มาเขียนไว้ตรงนี้ครับ จำนวนข้อของแต่ละโปรเจกต์มีมากน้อยแตกต่างกันนะครับบางตัวก็เยอะบางตัวก็น้อย นะครับ ก็ ต้องคิดนะครับคิดว่าเราจะมีข้อเสนอแนะ ตรงนี้ยังไงนะครับฉะนั้นหัวข้อมันแยกชัดเจนนะครับเวลาเอามาใส่เนี่ยกรุณาอ่านด้วยแล้วอ่านสิ่งตัวเองเขียนลงไปด้วยนะครับว่า มันเหมาะสมกับหัวข้อนี้ไหมนะครับ ส่วนข้อ 5.3.2 เนี่ย ข้อเสนอแนะในการศึกษาค้นคว้าครั้งต่อไปเนี่ย มันจะเป็นการทิ้ง คำแนะนำให้กับ คนที่จะมาทำงานชิ้นนี้ต่อจากเรา หรือ เป็นการบอกข้อบกพร่องในระหว่างการทำงานของเราไว้ตรงนี้ก็ได้ หรือ ในมุมอื่นอีกก็ได้นะครับแต่ โดยภาพรวมก็ประมาณว่า ถ้าใครจะเอางานของเราไปทำต่อเขาต้องไปปรับปรุงตรงไหนให้มันดีขึ้นนะครับ อาจจะบอกเป็น ข้อผิดอาจจะบอกเป็นฟังก์ชันที่ยังไม่ได้ทำนะครับหรือ อยากให้เขาทำตรงไหนเพิ่มเติมที่จะทำให้ ตัวชิ้นงานที่เราทำอยู่ตอนนี้นะครับมันดีมากกว่าเดิมมันสมบูรณ์มากกว่าเดิมอันนี้คือในมิติของชิ้นงาน ส่วนในมิติของการ ทำงานก็สามารถอธิบายได้นะครับว่า เราจะมีอะไรแนะนำให้เขา ไปปรับใช้ก่อนที่เขาจะทำงาน ทำโปรเจกต์ของเขานะครับ ก็ส่วนใหญ่จะออกแนวแบบว่าเป็นความผิดพลาด ของตัวผู้จัดทำเองที่ไม่ได้วางแผนอะไรเอาไว้ดีๆนะครับฉะนั้นถ้ามีอะไรแนะนำเอาไว้ แล้วคนที่จะทำงานในลักษณะนี้มาอ่านดูตรงนี้แล้วเขาสามารถที่จะ ไปปิดช่องโหว่ในการทำงานของเขาได้ นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ รวมถึง เรื่องที่เรายังทำไม่ได้แต่อยากให้คนอื่นทำต่อก็เขียนเป็นข้อเสนอแนะในการศึกษาค้นคว้าครั้งต่อไปก็ได้นะครับ นี่ก็เป็นคำอธิบายของ บทที่ 5 ครับ สรุปผลการดำเนินงาน นั้นเราต้องใช้ความคิดของสมาชิกภายในกลุ่มนิดหนึ่งนะครับ จะนั่งเฉยๆมันไม่ออกมานะครับ ต้องใช้ความคิดต้องช่วยกันคิดสรุปออกมาว่างานของเราเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีข้อเสนอแนะยังไง นะครับ หวังว่าทุกกลุ่ม นะครับที่ฟังแล้วสามารถที่จะไปสรุปงานของตัวเองได้ในแบบฉบับที่เป็นงานของตัวเองนะครับ แล้วก็ฝากถึงคนที่ชอบมั่วด้วย ชิ้นงานยังไม่เสร็จแบบประเมินยังไม่ได้ทำแต่บทที่ 5 เสร็จเรียบร้อย อันนี้เขาเรียกว่ามั่วสุดๆนะครับ คือถ้ามาส่งกับครูครูให้ลบแล้วก็ทำใหม่อย่างเดียวนะครับ ฉะนั้นการที่จะทำบทที่ 4 บทที่ 5 ได้เนี่ย เราต้องเอาแบบประเมินแล้วก็ชิ้นงานของเราเนี่ยไปประเมินเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเอามาทำบทที่ 4 พอบทที่ 4 เสร็จก็มาทำบทที่ 5 มันก็จะเป็นการปิดเอกสารบทที่ 1 2 3 4 5 ส่วนนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของบรรณานุกรมภาคผนวกอื่นๆอีกนะครับ นั้นการทำเอกสารไม่ยากครับ แต่ตอนนี้ชิ้นงานเราเสร็จหรือยังแค่นั้นเองนะครับ ที่อยากจะถามก็ ตั้งใจทำงานนะครับ มันจะได้เสร็จ เดี๋ยวมันจะไม่ทันเวลาที่กำหนดก็ ติดมศ.ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ จะมีการอธิบายเอกสารแต่ละไฟล์ให้ เกือบทุกไฟล์เลยนะครับ ก็ รอติดตามนะครับ แต่ถ้าใครไม่ต้องการฟังคำอธิบายแล้วสามารถทำได้อย่างถูกต้องมาส่งก็ไม่มีปัญหานะครับ ในคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ